สวัสดีค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะแคปเกียร์ธรรมดาสภาพป้ายแดงต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Mitsubishi triton plus เครื่องยนต์ 2.4 GLS Mega Cab เกียร์ธรรมดาคันนี้ปี 2019 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 479,000 บาทเท่านั้น ประวัติที่จะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ 9,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้เป็นรถมือแรกเลยนะคะ ไมล์วิ่งแค่ 60,000 กิโลแท้ๆ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ
รถกระบะสภาพสวยมากๆเลยนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาสภาพป้ายแดงเลยนะคะ Mitsubishi triton plus เครื่องยนต์ 2.4 GLS Mega Cab เกียร์ธรรมดาปี 2019 ค่ะ 479,000 บาทเท่านั้น รถสภาพป้ายแดงเลยนะคะ ขับดีบอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ผสมกับสีแดงสวยมากๆเลยนะคะ แคปเปิดได้สะดวกสบายในการขึ้นลงมากๆเลยนะคะ กว้างนั่งสบายมากๆเลยค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมท กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กล้องส่องถอย แอร์ดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ คันนี้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ดูเลขไมล์ค่ะ 60,000 กิโลแท้ๆนะคะ น่าใช้ค่ะ ด้านหลังขนของได้เยอะค่ะ เป็นเครื่องไมเวทแล้วนะคะ ดีเซลไมเวทค่ะ ขับดีบอดี้สวยนะคะ รับประกันบอดี้ให้เลยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ แอร์แบ็กคู่ค่ะ กว้างนั่งสบายมากๆเลยนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน 18,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ จัดเต็มได้เลยค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ คันนี้อยู่ 3% ขึ้นไปนะคะ คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยค่ะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลนะคะ common rail แล้วนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 5050858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ รถสวยจริงๆค่ะคันนี้ พร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ